เพื่อนๆ ตอนนี้แอดมาถึงสถานีนครปฐมแล้วนะครับ ก็นั่งขบวน 254 มานะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปกันนะครับ ว่ามากันยังไงนะครับ มากับราชบุรีสเตชันเนี่ยนะฮะ คนบ้ารถไฟนะ ตอนนี้นะครับขบวน 254 นะครับ เข้ามาในเขตเทศบาลเมืองนครปฐมแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นป้ายหยุดรถนะครับ พระราชวังสนามจันทร์นะครับ บรรยากาศสีวิไลมากเลยตัวเมืองนครปฐม ตอนนี้ขบวนจอดที่ป้ายหยุดรถนะครับ พระราชวังสนามจันทร์นะครับ บรรยากาศดีนะครับ ตอนเย็นๆนั่งรถไฟนี้เพลินเลยนะครับ เข้าเขตสถานีนครปฐมแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดจะลงที่สถานีนครปฐมนะครับ ว้าว
ที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐมขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาที่254รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนปลายทางสถานีธนบุรี ก่อนผู้โดยสารขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นหรือลงครบถ้วนนะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขอความกรุณาท่านผู้โดยสารทุกท่านนะครับโปรดเว้นระยะห่างและสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ด้วยนะครับ
บรรยากาศที่สถานีนครปฐมนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้มาออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีต้นสำโรงท่าแฉลบนครชัยศรีเป็นสถานีต่อไปครับ
กับช่องราชบุรีสเตชันนะครับ ขบวนธรรมดาที่ 254 นะครับ ต้นทางหลังสวนไปทางธนบุรีนะครับ เคลื่อนตัวออกจาก สถานีนครปฐมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็ อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ห่วงทางสะดวกของขบวน 262
355
355 เหรอ
น่าจะ355แต่ไม่มีห่วง
ห่วงของขบวน 355 ไม่ก็ 262 แหละ
ใจ
แต่อันนี้น่าจะเป็น 355 เพราะว่าเสาตรงนี้
ใช่
เป็นห่วงของขบวน 355 นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น 262 ต้องไปรับที่เสานู้นนะครับ
เหมือนจะมองเห็น355จอดอยู่นอก
จอดอยู่นอกเสาครับ โอเคครับ ก็ฝาก เพื่อนๆนะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ